สวัสดีค่ะ พบกับพี่เฟิร์นและน้องบี ในรายการ Buddy และช่วงแรก เราไปดูข่าวตลกตลกแปลกๆ กับลุงสปาร์กี้ในช่วง Newspaper by ลุงสปาร์กี้ค่ะ
สวัสดีครับหลานๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง The Newspaper by ลุงสปาร์กี้มาที่ข่าวแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า ชื่อเรื่องหมาตายร้อน อ่านเรื่องหมาซวยทีไรก็ทำให้รู้สึกเกลียดมนุษย์เฮงซวยขึ้นมาจี๊ดๆทุกทีเลย ประเทศสเปนนั้นมีอากาศร้อนที่แสนจะร้อนเหลือทนจนเป็นสาเหตุให้หมาตัวหนึ่งถึงกับต้องฆ่าตัวตายหมาซามอยซึ่งปกติเป็นหมาลากเลื่อนขนหนาชนิดที่เรียกว่า Wether Resist and Double Coat และมีต้นกำเนิดอยู่แถบไซบีเรียนู่น ถูกเจ้าของขังไว้นอกระเบียงที่ไม่มีหลังคาท่ามกลางอากาศร้อนระอุถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส เจ้าหมาที่น่าสงสารทนไม่ไหว ตัดสินใจว่าระหว่างการเป็นหมาย่างอยู่บนนี้กับการกระโดดหนีไปตายเอาดาบหน้า ตูสู้ตายดีกว่า คิดได้ดังนั้น มันจึงพุ่งตัวจากระเบียงร่วงหล่นลงมาหกชั้นสู่พื้นเบื้องล่าง บุ๊บตายทันทีสมใจเลยทีเดียว เพราะอย่างน้อยก็ไม่ได้ต้องทนทรมานร้อนตายไปทีละนิด สมาคมพิทักษ์สัตว์แห่งนครมาดริดออกมาแถลงการว่าเจ้าของหมาซามอยตัวนี้จะถูกข้อหาละเลยสัตว์และโดนปรับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นบาท สงสารหมาชะมัดเลย เกิดมาเป็นหมาเมืองหนาวแท้ๆ ใครจะรู้ว่าจะได้ตายร้อนอย่างนี้ ไปดีเถอะนะเจ้าหมา เรื่องกรนจนยา ลาบราดอร์เป็นหมาพันธุ์ที่เรียกว่าสุดฮิตติดอันดับ top three แน่ๆถ้ามีการสำรวจความนิยม เพราะเป็นหมาที่เป็นมิตรฉลาดแสนรู้ และท่าทางดูน่ารักน่าเอ็นดู แต่หมาก็เหมือนคนนั่นแหละ คือในหมวดหมู่หมาที่แสนดี บางตัวก็มีพฤติกรรมที่ชวนปวดหัวและไม่น่ารักเอาซะเลย เจ้ามอริสก็เป็นหนึ่งในนั้น คุณลุงโฟเกอร์เป็นชาวเยอรมันวัย สี่สิบห้า ปี รักทั้งภรรยาและหมาของเขามาก เขาอยู่กินกับเธอมา สิบแปด ปีเต็ม ส่วนเจ้ามอริสนั้นก็เป็นหมาที่เมียรักนักรักหนาเคียงคู่อยู่กันมาไม่ห่างจากข้างกายเลย เมื่อตอนยังเป็นลูกหมานั้นน้องหมอนอนอยู่บนพื้นปลายเตียง อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่พอเริ่มโต เอ๊ะ ไอ้นี่ชักกำเริบเสบสารย้ายตัวเองขึ้นมาอยู่บนเตียงซะอย่างนั้น นอกจาก เมียจะไม่ว่าแล้วยังหาหมอนผ้าไหมมาให้อย่างดีเลย ประมาณว่าหมอนผัวยังไม่ได้ใช้ของดีเท่านี้เลย อืม อันนี้ยังพอทน ไม่ว่ากันที่รู้สึกลำบากเล็กน้อยก็ตรงที่ไม่เคยได้นอนเหยียดแข้งเหยียดขาสบายๆเลย ลูกต้องนอนคุดๆตลอดเวลา เพราะเจ้าหมาอยากกินพื้นที่ปลายเตียงมากโข แต่ที่นี่พอเริ่มแก่ไอหมาบ้านี่เริ่มกล ว่ากันว่าสนั่นหวั่นไหวไม่ใช่เบาๆเลยทีเดียว อันนี้คุณลุงชักเริ่มเดือดร้อนเพราะการไม่ได้นอนเป็นเรื่องใหญ่ ความอดทนขาดพึ่ง เมื่อวันหนึ่งพบเมียกำลังป้อนหูหมูตากแห้งให้หมาเอกเขนกเคี้ยวสบายใจอยู่บนเตียง คุณลุงยื่นคำขาดทันทีว่า แม่เอ้ยเลือกเอาแล้วกัน ระหว่างฉันกับเจ้าหมาเวรนี่จะให้ใครไปและจะให้ใครนอนอยู่บนเตียงหลังนี้ ลงท้ายด้วยการหย่ากันของลูกกับป้า ส่วนหมาได้ครองเตียงสบายแฮ่แฮ่แฮ่ ถามให้คิดเล่นๆนะครับ เรื่องนี้ใครผิด มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะครับ ชื่อเรื่องฆาตกรรมหมาแก่ เรื่องของคนกับหมามีมาอยู่เรื่อยแหละครับ แต่สิ่งที่น่าสงสัยก็คือฆ่าทำไม มาดูรายนี้กัน ตาลุงจอร์จสตีเฟนฟีลี่ อายุ ห้าสิบแปด ปี ถูกตัดสินจำคุก หก เดือนปรับอีก ห้าร้อย เหรียญ และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อีก หนึ่งพัน ชั่วโมง เนื่องจากฟาดหัวหมาด้วยท่อพลาสติกของเครื่องดูดฝุ่น แล้วยังซ้ำเหวี่ยงมันเข้ากับต้นไม้ หมาแก่ตัวน้อยเข้าอาการโคม่าทันทีและลาโลกไปในอีกสองชั่วโมงต่อมา ทั้งหมดนี้เป็นเพราะตาลุงไม่พอใจด้วยความคิดว่าหมาของตัวแกเป็นเกย์ หมาซวยไม่ทราบชื่อรายนี้เป็นตัวผู้พันธุ์ผสมพุดเดิ้ล ยอร์กเชียร์เทอเรีย อายุ สิบ ปีซึ่งถือว่าแก่แล้วและถูกตอนแล้ว แต่ยังไงไม่ทราบพยานผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าตาลุงจอร์จโมโหฟิวขาดภาพบาดตาบาดใจ เมื่อเห็นหมาเจ้ากรรมตัวนี้เข้าคอเคลียร์จูจีและพยายามขึ้นคร่อมแจ็ครัสเซลหนุ่มเพื่อนหมาร่วมชายคา เท่านั้นล่ะครับ โอ้พระเจ้าจอร์จมันโหดมาก ตาลุงก็บันดาลโทสะฉะหมาเขาเต็มปัดเหนียวดังที่เล่ามาขั้นต้น นอกจากจะโดนลงโทษต่างๆตามสาธยายไปแล้ว ยังโดนเมียขอหย่าอีกด้วย สมน้ำหน้าจริงๆ เนื่องจากหมาที่สามีสังหารนั้นเป็นของขวัญที่แม่ได้มาจากลูกๆเมื่อสิบปีก่อนนั่นเอง ก่อนได้รับการตัดสินโทษตาจอร์จกล่าวไว้ว่า ผมเสียใจจริงๆ ที่ผมทำลงไปมันโง่สิ้นดี ฮึม ทั้งโง่ทั้งชั่วเลยล่ะลูก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วง The Newspaper by ลุงสปาร์กี้ ยังไงลุงก็ต้องขอตัวก่อนละ แล้วยังไงพบกันอาทิตย์หน้านะครับหลานๆ บายบาย จุจุ
ขอบคุณค่ะ ลุงสปาร์กี้ คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าคะ ว่าชื่อหมาที่ฮิตทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายประจำปีนี้คืออะไร ลองทายเล่นๆกันดูนะคะ และช่วงหน้าเรากลับมาฟังเฉลยกันค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่สองนะคะ อย่างที่เกริ่นเอาไว้ในช่วงเมื่อกี้นะคะ ว่าชื่อน้องหมายอดฮิตประจำปีนี้คืออะไร งั้นเราไปเริ่มที่ฝ่ายหญิงกันเลยดีกว่าค่ะ และอันดับที่ห้าได้แก่ ลูซี่ อันดับที่สี่ได้แก่ แซนดี้ อันดับที่สามได้แก่ เลดี้ อันดับที่สองได้แก่ มอลลี่ และอันดับที่หนึ่งได้แก่ แม็กกี้ และห้าอันดับฝ่ายชาย อันดับที่ห้าได้แก่ แซม อันดับที่สี่ได้แก่ ไบเล่ อันดับที่สามได้แก่ Buddy และอันดับที่สองได้แก่ ชาลี และอันดับที่หนึ่งได้แก่ แม็กค่ะ เพื่อนๆพอจะเดากันถูกหรือเปล่าเอ่ย และเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ที่เราจะพาไปรู้จักกับสุนัขพันธุ์ต่างๆทั่วโลก และในสัปดาห์นี้เราจะพาไปรู้จักกับไอ้ตัวเล็กจอมแสบ น้องหมาพันธุ์ชิวาว่าในช่วง ร้อยแปด Dogs ติดตามชมเลยค่ะ
สุนัขพันธุ์ชิวาวา นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าชิวาวาคือสุนัขจิ้งจอกขนาดเล็ก เนื่องจากมีโครงสร้างเหมือนกัน ชิวาวามีต้นกำเนิดในแถบอเมริกากลาง ในประเทศเม็กซิโก มีลักษณะคล้ายถุงใส่น้ำร้อน ชิวาวามีลักษณะนิสัยร่าเริง ฉลาด ตื่นตัวอยู่เสมอ ติดเจ้าของและยังขี้ระแวงอีกด้วย ชิวาว่าเป็นสุนัขที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก และยังมีน้ำหนักตัวที่แสนจะเบาอีกด้วย
I seen you around for a long, long time. Yeah. I remembered you when you drank my
ชิวาว่ามีสีแทน สีแดง สีดำ สีขาว และสีปนดำ ลักษณะศีรษะของชิวาว่ามีกะโหลกคล้ายลูกแอปเปิ้ล ตากลมโต และปากที่เรียวแหลม เป็นธรรมชาติของชิวาว่าที่มันมีมันสมองที่ใหญ่ผิดกว่ารูปร่าง มันจึงเป็นสุนัขที่ฉลาดแถมยัง hyper เอามากๆเสียด้วย ข้อควรจำ ระวังอย่าให้ศีรษะของชิวาว่าได้รับการกดหรือกระแทก เพราะชิวาว่ามีความเสี่ยงที่กะโหลกหน้าผากจะปิดไม่สนิท แม้จะอยู่ในช่วงเต็มวัยก็ตาม ชิวาว่ามีหูใหญ่คล้ายจานเรดาร์และมันยังทำหน้าที่เหมือนจานเรดาร์อีกด้วย
The color of your skin don't
และชิวาว่าพันธุ์ขนยาวจะมีขนปกคลุมใบหูเป็นจำนวนมาก การเลี้ยงชิวาว่าควรระวังเรื่องโรคหัวใจ เนื่องจากชิวาว่าเป็นสุนัขที่ขี้ตกใจง่าย ขี้กลัว และมันอาจหัวใจวายตายได้
I kinda like to be the president, so I can show you how your money's spent. Sometimes I don't speak right.
สุขภาพโดยรวมแล้ว ชิวาว่าเป็นสุนัขที่แข็งแรงและอายุยืนมาก แต่ก็ควรระวังเรื่องน้ำหนัก เพราะจะทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับกระดูกได้ เช่น โรคกระดูกสะบ้าเลื่อน การดูแลชิวาว่า ดูแลได้ง่าย ดูแลความสะอาด หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอแล้ว ที่อยู่อาศัยชิวาว่าต้องการที่อยู่อาศัยขนาดเล็กก็พอแล้ว แต่ควรระวังเรื่องสภาพอากาศไม่ควรหนาวหรือร้อนมากไป ครอบครัว ชิวาว่าไม่เป็นมิตรกับเด็กเท่าไหร่นัก และควรมีสมาชิกครอบครัวที่หมั่นดูแลเอาใจใส่ แล้วพาไปออกกำลังกายบ่อยๆการฝึกชิวาว่าเป็นสุนัขที่ฝึกฝนง่ายมากเพราะมันฉลา ท สรุปข้อมูลทั่วไปของชิวาว่า ไวต่อความร้อนและหนาว สุขภาพดี ดูแลง่ายไม่ยุ่งยาก ฝึกง่าย ไม่เป็นมิตรกับเด็กๆ
และเราก็รู้จักไอ้ตัวแสบกันไปแล้วนะคะ และจากที่มีเพื่อนๆอีเมลมาสอบถามในรายการ เกี่ยวกับการเลี้ยงน้องหมาและน้องแมวให้อยู่ด้วยกันได้ วันนี้เฟิร์นมีคำแนะนำมาบอกค่ะ Dog person ซึ่งหมายถึงคนรักหมา และ cat person ซึ่งหมายถึงคนที่รักแมว คนสองกลุ่มนี้มักมีลักษณะนิสัยตลอดจนการใช้ชีวิตต่างกันอย่างชัดเจน ต่างกันอย่างไรดูจากนิสัยของสัตว์เลี้ยงยอดนิยมทั้งสองประเภทนี้ได้ค่ะ Dog person นั้นเขาว่ามักเป็นคนที่เข้าหาสังคม รักความสนุกสนาน ร่าเริง จริงใจ รู้สึกอย่างไรก็แสดงออกมาอย่างนั้น ในขณะที่ cat person ก็แสนที่จะตรงกันข้ามเหมือนมาจากดาวคนละดวง นั่นคือสันโดษ ลึกลับ เย่อหยิ่ง ไม่ง้อใคร ไม่ชอบถูกกวน เรียกแล้วอาจไม่มา ถ้าไม่พอใจจะมา สรุป ถ้าคำกล่าวคนนิสัยอย่างไร ก็มักเลี้ยงสัตว์อย่างนั้นเป็นความจริง สำหรับผู้ที่กำลังคิดจะ mix and match สัตว์เลี้ยงของท่าน โดยเฉพาะหมากับแมว แน่นอนว่าย่อมมีสิ่งที่ต้องเก็บไปคิดมากมาย ประการแรกและสำคัญเป็นอันดับต้นๆก็คือ ใครคือสมาชิกใหม่ คุณจะเอาแมวใหม่มาแจมกับหมาเก่าเจ้าถิ่น หรือจะเอาน้องหมาหน้าใหม่เข้ามาเลี้ยงควบคู่กับเจ๊เหงาที่อยู่มาก่อน จากการศึกษาพบว่าการแนะนำลูกแมวน้อยให้กับพี่หมาเจ้าบ้านนั้น จะเป็นสถานการณ์ของการปรับตัวที่ง่ายกว่าการแนะนำลูกหมาน้อยให้กับป้าแมวแก่เจ้าบ้าน เพราะสัญชาตญาณของการหวงแหนเขตแดนอย่างรุนแรงของแมวนั้น เมื่อบวกเอานิสัยไม่ชอบสังคมสุงสิงเข้าไปด้วยแล้ว จะเป็นอะไรที่บรรยากาศมาคุเอาได้มากๆ แต่การที่มีน้องแมวมาเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านที่เลี้ยงหมาประเภท นักล่าก็อาจเป็นเรื่องหวาดเสียวได้เหมือนกัน ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าหมานั้นมีสัญชาตญาณของการเป็นนักล่าด้วยกันทั้งนั้น และธรรมชาติของนักล่าโดยทั่วไปก็คือการไล่กวดสิ่งปุกปุยอะไรก็ตามที่ตัวเล็กกว่า และเคลื่อนที่ไปมาด้วยความรวดเร็ว แต่ก็อย่าลืม ว่าทั้งหมาแมวรวมถึงคนเราก็ด้วย ย่อมไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณดิบล้วนๆเสมอไป แต่ยังมีปัจจัยแห่งการเรียนรู้ฝึกฝนเข้ามาเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมได้อีก รวมกันของหมากับแมวนั้นมีหลายระดับ ตั้งแต่เป็นเพื่อนซี้ต่างคนต่างอยู่ไปจนถึงเป็นคู่อาฆาต ถ้าเป็นไปได้ขอแนะนำให้เลี้ยงหมาและแมวแบบโตมาด้วยกัน เพราะเวลาสามเดือนแรกของชีวิตนั้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงของการเรียนรู้ว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรู ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ไม่น่าจะมีปัญหา คุณมีเวลาว่างพอที่จะคอยดูแลทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง หรือไม่ ไลฟ์สไตล์และสภาพแวดล้อมของที่บ้านคุณเหมาะสมแค่ไหนกับการเลี้ยงสัตว์ทั้งสองประเภท กรุณาอย่าเอาความพึงพอใจของตัวเองเป็นหลัก แค่ อู้น่ารักจัง นั้นยังไม่ใช่เหตุผลที่พอเพียงในการรับหมาหรือแมวมาเลี้ยงเป็นแน่ ถ้าหมาที่อยู่กับคุณมาตั้งแต่เดิมมีประวัติการใช้ความรุนแรงกับสัตว์ตัวเล็กกว่ามาก่อน ก็มีโอกาสสูงทีเดียวที่หมานักล่าของคุณนั้นจะไม่สามารถมองน้องแมวเป็นอย่างอื่นไปได้อีกนอกจากเหยื่อ ถ้าเป็นกรณีรับเลี้ยงหมาโดยที่โตแล้ว จงสืบประวัติให้ดี ถ้าเป็นไปได้ตามตัวเจ้าของเก่าให้เจอแล้วนั่งคุยกัน เก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดก่อนตัดสินใจพากลับบ้าน การอยู่ก่อนแต่ง ก็เป็นวิธีที่ดีนะคะ ทดลองอยู่กันไปก่อน โดยขอย้ำว่าช่วงนี้คุณต้องประกบอย่างใกล้ชิด และสังเกตประเมินพฤติกรรมการยอมรับของกันและกันว่าพอจะนำไปสู่การอยู่ร่วมชายคากันได้จริงหรือไม่ จะได้ไม่ต้องมานั่งหย่ากันภายหลังให้เสียความรู้สึก พักสักครู่แล้วพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ กลับมาพบกับเฟิร์นและน้องบีในช่วงสุดท้ายนะคะ และในช่วงนี้คุณหมอจะพาไปรู้จักกับเจ้าวายร้ายที่ทำร้ายน้องหมาของเราในช่วง Dog Care ค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของเห็บนะคะเอ่อประเทศไทยเนี่ยมีเห็บค่อนข้างเยอะนะคะเห็บเนี่ยเราจะพบได้ว่าเอ่อจะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดนะคะจะเป็นเห็บที่เป็นลักษณะเป็น hard tick กับเป็น soft tick นะคะเห็บที่เป็นลักษณะ hard tick เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เอ่อเป็นเห็บตัวแข็งนะคะส่วนเห็บ soft tick เนี่ยจะเป็นเห็บตัวอ่อนในประเทศเราเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ hard tick นะคะทีนี้เนี่ยเห็บเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหลายๆระยะนะคะระยะแรกเนี่ยคือไข่นะคะระยะที่สองเนี่ยลาว่านะคะระยะที่สามคือ nymph ส่วนระยะที่สี่คือตัวเต็มวัยคือ adult นะคะสำหรับเห็บเนี่ยเอ่อจะมีการที่จะดำรงชีวิตเนี่ยอยู่ด้วยกันสองปัจจัยใหญ่ๆนะคะอันดับแรกนี่คือตัวของ host คือสัตว์ที่ให้เห็บอยู่อาศัยนะคะจะต้องมีจำนวนมากพอที่จะทำให้เห็บเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะส่วนที่สองก็คือในเรื่องของความชื้นนะคะเห็บจะต้องใช้ความชื้นที่เหมาะสมในการดำรงชีวิตนะคะทีนี้เนี่ยเห็บเนี่ยถ้าเรามองบนตัวสัตว์เนี่ยเราจะเห็นทั้งเห็บตัวเมียนะคะแล้วก็เห็บตัวผู้ความแตกต่างเนี่ยจะอยู่ในส่วนของลำตัวนะคะจะมีส่วนที่เรียกว่าสครูตัมนะคะส่วนนี้จะเป็นส่วนไคตินแข็งอยู่บนตัวเห็บพวกนี้จะพบในเห็บตัวผู้นะคะส่วนเห็บตัวเมียเนี่ยจะไม่พบนะคะจะพบเอ่อเป็นเนื้อคล้ายๆนิ่มๆนะคะอยู่ส่วนบริเวณหลังนะคะทีนี้เนี่ยเห็บตัวเมียเนี่ยเมื่อกินเลือดเข้าไปจนอิ่มเนี่ยจะพบว่ามีการขยายขนาดของตัวได้มากถึง สิบถึงสิบสาม มิลลิเมตรนะคะหลังจากที่ตัวเขาอ้วนแล้วก็ใหญ่ขึ้นเนี่ยเอ่อเขาก็จะเริ่มทำการผสมพันธุ์แล้วก็ออกไข่นะคะหลังจากที่ออกไข่แล้วเนี่ยเห็บก็จะเสียชีวิตลงนะคะทีนี้เนี่ย เห็บเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าสามารถทำให้เกิดโรคได้นะคะอันดับแรกเลยที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือในเรื่องของการแพ้นะคะอาจจะระคายเคืองผิวหนังนะคะมีจุดเลือดออกตามตัวนะคะอันที่สองเนี่ยทำให้ก่อโรคนะคะโรคที่สำคัญสำคัญในเห็บเนี่ยก็จะเป็นพวกพยาธิเม็ดเลือดนะคะเอ่ออาจจะเป็นในส่วนของอีเคนิสนะคะพวกนี้เนี่ยจะติดเชื้อจากการที่เห็บมาดูดเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยการกำจัดเรื่องของเห็บเนี่ยเราจะต้องทำควบคู่กันสองแบบนะคะคือหนึ่งกำจัดด้วยตัวเห็บเองอันที่สองกำจัดในสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าเห็บเนี่ยมันจะต้องมีการออกไปอาศัยอยู่ตามนอก host เนี่ยทั้งหมดประมาณสามครั้งนะคะเราจะเรียกว่าเป็น T host tick นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกำจัดเห็บเนี่ยเราจะต้องกำจัดควบคู่กันทั้งบนตัวสัตว์ด้วยกันนะคะแล้วก็ตามสิ่งแวดล้อมเพราะว่าถ้าเรากำจัดที่ตัวสัตว์อย่างเดียวเนี่ยถ้าเราไม่กำจัดเห็บที่ออกไปลอกคราบ ออยู่ภายนอกตัวเนี่ยก็จะทำให้สามารถกลับมาอยู่บนตัวสัตว์ได้อีกที่นี่รูปแบบของการกำจัดเนี่ยนะคะจะมีอยู่ด้วยกันคืออาจจะเป็นในรูปของยาหยดหลังนะคะยาฉี่ปลอกคอกันเห็บหมัดเป็นแชมพูกันเห็บหมัดนะคะก็สามารถทำควบคู่หรือผสมผสานกันไปนะคะเพื่อจะควบคุมกำจัดเห็บหมัดได้นะคะก็ถ้า ท่านใดที่เลี้ยงสุนัขมากๆหลายๆตัวนะคะก็หมอคิดว่าควรที่จะกำจัดควบคุมเห็บหมัดได้มันก็จะทำให้สุขภาพชีวิตของสุนัขของเราดีขึ้นค่ะ
หูย น่ากลัวมากเลยนะคะ เจ้าเห็บเนี่ย ยังไงเพื่อนๆต้องคอยดูแลป้องกันน้องหมาของเรา ไม่ให้เจ้าวายร้ายมาก่อกวนได้ และก่อนจากกันไป เฟิร์นมีภาพยนตร์ดีๆมานำเสนอค่ะ ชื่อว่าเรื่อง Red Dog สร้างจากเรื่องจริงอันน่าทึ่งและสุดประทับใจ Red Dog คือหนังครอบครัวที่เล่าถึงชีวิตของสุนัขจรจัดตัวหนึ่ง กับชุมชนเมืองขุดเหมืองในประเทศออสเตรเลีย ทุกคนเรียกมันว่าเจ้าหมาแดง สุนัขที่นำผู้คนในชุมชนเข้ามาใกล้ชิดกัน ในช่วงเวลาที่เมืองเล็กๆกำลังเจริญเติบโต เมื่อต้องกลายเป็นจุดศูนย์กลางของการขุดเหมืองค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่คนรักหมาไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก่อนจะดูควรพกทิชชู่เช็ดน้ำตาด้วยนะคะ แล้วจะหาวไม่เตือน และพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ เพราะสุนัขคือเพื่อนที่ดีที่สุด แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย